สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มาแนะนำคอร์สเรียนออนไลน์ของเรานะคะ อันนี้เนี่ยเป็นคอร์สเรียนฝังสีปากหรือว่าสักปากนั่นเองนะคะ เป็นเรียนออนไลน์นะคะ เวลาที่ใครสมัครเข้ากลุ่มแล้วนะคะ ก็เข้ามาเราก็จะมีรายละเอียด มีเนื้อหาบทเรียนแบบนี้นะคะ มันจะมีเป็น step นะ เป็น step เป็น step นะคะ บางคลิปก็มีใน YouTube แต่บางคลิปก็ไม่มี อย่างอันนี้ก็ไม่มีใน YouTube นะคะ บางคลิปมีใน YouTube นะคะ แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วคนที่เข้ามาก็จะมีบทเรียนที่ละเอียดลึกกว่าที่มีใน YouTube นะคะ อันนี้ก็ไม่มีใน YouTube นะ อันนี้มีทฤษฎีด้วยนะคะ ไม่ได้มีใน YouTube นะคะ ทฤษฎีครึ่งชั่วโมงกว่าเลยนะ นี่ค่ะ การออกแบบปากนะคะ ทีนี้เวลาเข้ามาแล้วนะคะ เวลาเข้ามาแล้ว ให้กดดูตรงนี้ก่อนค่ะ คำว่าหัวข้อนะคะ หัวข้อเลื่อนลงมาเนี่ยค่ะ เราก็จดบันทึกไว้ด้วยว่าเราเรียนถึง step ไหนแล้ว เราจะเริ่มเรียน step ที่1 เราก็คลิกเข้าไปนะคะ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะไปอยู่ที่ step ที่1 เราก็เรียนจากตรงนี้นะคะ เรียนเสร็จแล้วดูด้วยว่าอาจารย์สั่งงานอะไรไหมนะ ถ้าสั่งงานก็ทำงานส่งด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเรียนบทนี้เสร็จแล้วอาจจะเป็นวันอื่นก็ได้ ก็กลับเข้ามาที่หัวข้ออีกนะคะ พอกลับเข้ามาที่หัวข้อนะคะ มาหาเราเรียน step 1ไปแล้วนะมาหา step 2 เห็นไหมคะเข้ามาหา step ที่2ก็คลิกไปแบบนี้นะคะ ง่ายๆนะจ๊ะแล้วทีนี้ถ้าไม่มีคอมล่ะ ในมือถือนะคะ ในมือถือก็เข้า Facebook นะคะ กดไปที่กลุ่มที่เราเรียนนะคะ กลุ่มที่เราเรียนนะคะ เมื่อกี้กลุ่มสักปากของเราอยู่ไหนละกลุ่มสักปากของเราเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่าหัวข้ออยู่นะคะ เราก็กดตรงหัวข้อนี้ได้เลยนะคะ เราจะเอาอันที่1ใช่ไหมเราจะดู step ที่1เราก็กดนะคะ เราก็จำไว้หรือว่าจดไว้ว่าเราเรียนถึง step ไหนแล้วเราจะเรียน step ที่7นะคะเราก็มาดูนะคะ จะเรียน step ที่7ก็มาดูเราเรียนถึง step ที่3นะคะ เราก็มาดู step ที่3
จดบันทึกไว้ด้วยนะคะว่าถ้า
ลองดูนะคะ
เฉดสีปากเดิมลูกค้าประมาณนี้นะคะ
คลิปนี้ไม่มีใน YouTube นะ
เราควรจะใส่สีอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อม
อันนี้อย่างอันนี้ก็จะเป็น
เราแก้ ปากม่วงๆแบบนี้ด้วยสีเหลือง หลังจากที่เราใส่สีเหลืองแล้วปุ๊บนะคะ
ได้ยินเสียงไหมเอ่ย
ให้ตามด้วยสี ส้ม
อือฮึ
นะคะ
อย่างคลิปเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์ปากนะคะ
ให้ใส่
วิเคราะห์ว่าเราเจอเคสแบบเนี้ย
ล้วนๆได้ ส้มล้วนๆได้นะคะเคส
เราเจอเคสสีแบบเนี้ย เราจะต้องใส่สีอะไรนะคะ
นี้นะคะส้มล้วนๆได้ โอ้ ออกแบบรูปปากเสร็จปุ๊บสีเหลืองรองพื้นนะคะ ตามด้วยสีส้มเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำส้มแดงไม่แนะนำชมพูนะคะเหลืองแล้ว
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ต่อมาแล้วมีแต่คอร์สปากหรือเปล่า มีคอร์สอื่นด้วยค่ะ เรามีทั้งคอร์ส เดี๋ยวกันนะ มีคอร์ส คิ้วลายเส้นก็มีนะคะ คอร์สคิ้วลายเส้นนะ คอร์สคิ้วลายเส้นนี่ถ้าช่วงนี้ก็กำลัง ค่อยๆอัพ ไปเรื่อยๆอยู่นะคะ เมื่อกี้มีปากแล้วเนาะ มีคิ้วพวกคิ้วสไลด์ฝุ่น คิ้วฝุ่น คิ้ว ombre แบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตายังไงบ้างนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นหัวข้อใช่ไหม ถ้าเข้ามาก็เหมือนกัน ถ้ากดหัวข้อเราก็จะมาเจอ step แบบนี้นะคะ ในมือถือก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นนี่ค่ะ การจัดโต๊ะอุปกรณ์นะคะ ให้สวยงาม นะคะ อันนี้วิธีว่าเข้ามาแล้วมากดหัวข้อเนาะ อันนี้เป็นทฤษฎีเชิงการแพทย์ตัวใหม่อัปเดตล่าสุดนะคะ เอาอันนี้ซ้ำเหรอ บางคลิปก็จะมีใน YouTube นะ บางคลิปก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วแหละว่าถ้าคุณเข้ามาตรงเนี้ย อ้าว อาจารย์ใน YouTube ก็มีแล้วจะให้มาสมัครเรียนอีกทำไม ก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราถนัดเลยนะ เราจะดูใน YouTube ก็ได้นะคะ แต่อย่าง ถ้าในนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราเรียนออนไลน์อ่ะ คุณก็จะได้ส่งงานให้อาจารย์ อาจารย์ก็จะได้ตอบโต้คุณว่า เนี่ย การบ้าน อย่างดูตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นสอนวัดคิ้วใช่ไหม สอนวัดคิ้วเขียนคิ้วในกระดาษ อาจารย์มีรูปให้คุณไปปริ้นมาก็ได้ แล้วคุณก็ออกแบบตามที่อาจารย์สอน แล้วคุณก็ส่งมา ผ่านแล้วก็ไป step ต่อไปกันนะ step นี้สอน สักลงในหนัง สอนสักลงในหนัง เสร็จแล้วคุณส่งงานให้อาจารย์ใช่ไหมคะ คุณส่งให้อาจารย์ อาจารย์บอกว่า ตรงนี้เข้มไปนะ ทำให้มันเบากว่านี้ คุณก็จะได้คอมเมนต์กลับไป ตรงนี้ยังไม่ผ่าน ตรงนี้ต้องแก้อะไรนะคะ หัวคิ้วคุณยังไม่ได้ คุณต้องปรับตรงนี้ คุณทำให้เบากว่านี้นะ ลากมือให้เบากว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็จะได้คอมเมนต์ให้นะคะ ก็มีสอนทั้งในแผ่นหนัง ทั้งในคนจริงนะคะ มีโครงคิ้วนะคะ ให้ไปปริ้นแล้วก็ฝึกระบายกันได้นะคะ มีการบ้านส่งนะคะ แล้วไม่ว่าจะเรียนคอร์ส คิ้วพวกฝุ่นหรือว่าเรียนคอร์สคิ้วลายเส้นหรือว่าสักปากนะคะ คุณจะได้ คุณสามารถส่งเคสนะคะ ที่ผ่าน step ตาม step แล้วเนี่ย คุณทำแบบฝึกหัดครบทุก step แล้ว ส่งงาน 3 เคส หรือจนกว่าอาจารย์จะบอกว่าผ่านนะ แล้วคุณก็สามารถรับใบประกาศได้เลยนะคะ ใบประกาศส่งให้ที่บ้านเลยนะคะ อย่างอันเนี้ย อันนี้ก็ไม่มีใน YouTube นะ โอเค ค่ะ ได้ค่ะ ก็ยังไงก็ลองดูนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถสมัครเรียนได้ ราคาย่อมเยาเบาๆจ้า